ใบตองนะคะใบตองที่เราใช้ความกว้างนี่7เซนความกว้าง7เซนความยาวใบตอง16เซนค่ะหลังจากได้ใบตองมาอย่างนี้เสร็จแล้วมาดูขั้นตอนการพับกลีบนะคะเราจะมีทั้งหมด3ชั้นมาเริ่มจากชั้นที่1ก่อน พับใบตองนะคะ พอพับใบตองแบบนี้เสร็จแล้วม้วน ให้มันเป็นรูปแหลมๆแบบนี้ค่ะ พอม้วนให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะสามเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้เสร็จแล้วเย็บแม็ก หลังจากเย็บร้อยแล้วกรรไกรค่ะตัดมุมตรงนี้ออก นี่ทำตัวอย่างไว้1อันนี่คืออันที่1ต่อไปอันที่2วิธีการทำ เหมือนกับอันแรกนะคะ พับใบตอง ม้วน ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะมาบรรจบแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็เย็บแม็กเหมือนเดิม แต่เวลาตัดให้เอาอันเดิมมาทาบ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็ตัดทำไมถึงต้องทาบเพื่อที่ต้องการให้กลีบกระทงของเรานั้นเท่ากันทุกกลีบนะคะเราต้องทำแบบนี้ค่ะ ตอนนี้กลีบกระทงเราพับจนพอแล้วนะคะหลังจากพับกลีบกระทงพอแล้วมาดูวิธีการประกอบค่ะชั้นที่1นะคะเริ่มจากกลีบนี้ก่อน ขอบนะคะขอบกระทงกับกลีบตรงนี้ห่างกันประมาณ1เซนค่ะ1เซนนะคะ ถ้าเราทำ1เซนอันแรกอันที่2ของเราก็1เซนเหมือนกันค่ะถ้าไม่งั้นกลีบกระทงเราจะไม่เท่ากัน
เวลาเราทำนะคะเราก็จัดเรียงกลีบสวยๆวางเท่าๆกันนะคะเราก็ทำเรียงไปจนกว่าเราจะครบนะคะทีนี้ก็ค่อยๆทำค่อยๆเรียงไปค่ะ บางคนนะคะบางคนถ้าไม่มีใบตองสีเขียวอาจจะใช้ใบตองสีเหลืองแทนก็ได้หรือบางคนอาจจะใช้ใบเตยเหลืองก็ได้อันนี้แล้วแต่นะคะตัวอย่างของเรานี้ทำเป็นแบบอย่างให้ท่านดูเป็นแบบอย่างนะคะเผื่อหลังจากดูแล้วเผื่อใครมีไอเดียเก๋ๆใช้ใบไม้ชนิดอื่นใช้แบบอื่นทำก็ได้อันนี้แล้วแต่ท่านค่ะ
ต่อไปชั้นที่2นะคะใบตองนี่กว้างนะคะอันนี้กว้างเหลือ6เซนนะคะใบตองกว้าง6เซนความยาวนี่ก็16เซนนะคะกว้าง6ยาว16เสร็จแล้วนะคะพับครึ่งค่ะ พับครึ่งนะคะ พับหนึ่ง พับเฉียงๆแบบนี้นะคะประมาณ45องศา แล้วมาไว้ตรงกลาง เสร็จแล้ว พับเฉียงประมาณ45องศามาไว้ตรงกลาง ไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเตรียมดอกพุดมาค่ะเอาดอกพุดมาวาง เอาดอกพุดวางตรงกลางแบบนี้นะคะเวลาวางดอกพุดนะคะเลือกที่ก้านตรงๆเสร็จแล้วใช้หัวแม่มือดันตรงนี้ไว้นะคะพับกลีบ เสร็จแล้วเราก็ใช้นิ้วชี้ประคองตรงนี้ไว้ทำไมถึงต้องใช้นิ้วชี้ประคองเพราะว่าต้องการให้กลีบตรงนี้มันโด่งนะคะไม่หักเสร็จแล้วก็เย็บแม็กค่ะ หลังจากเย็บแม็กเสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดส่วนปลาย อันนี้เราก็จะได้กลีบชั้นที่2นะคะ เรามาประกอบกันต่อค่ะ
หลังจากเตรียมกลีบเสร็จแล้วเราก็นำมาวางรอบที่2หรือว่าชั้นที่2นะคะ เวลาวางเราก็ใช้วางสับวางนะคะ แล้วปลายกลีบน้ำแหลมนะคะ ให้ได้ระดับเดียวกันลดจากปลายกลีบน้ำแหลมชั้นแรกลงมาประมาณเกือบ2เซนนะคะ เราก็วางลักษณะนี้ไปเรื่อยๆค่ะ กลีบของเราก็จะสวย อันนี้เราจะแนะนำนะคะ ถ้าใครไม่มีดอกพุดนะคะ อาจจะใช้ดอกรัก หรืออาจจะใช้ดอกไม้ชนิดอื่นแทนก็ได้ บางคนก็อาจจะใช้ดอกบานไม่โรยก็ได้ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ใครจะดัดแปลงนะคะ ว่าจะใช้ดอกไม้ชนิดไหน นี้อยู่ที่เรามีดอกไม้อะไร ขึ้นอยู่กับความสวยงามนะคะ อันนี้ชั้นที่1ของเรานะคะ ก็กำลังจะเสร็จแล้วค่ะ หลังจากชั้นที่1เสร็จแล้วก็มาดูวิธีการทำชั้นที่2นะคะ ต่อไปชั้นที่2นะคะ เราก็นำกลีบที่เหลือนะคะ มาวางสับวางค่ะ วางสับวางให้ลดหลั่นจากชั้นแรกลงมา เพราะฉะนั้นกลีบที่ทำจากใบเตยของเรานี่เราจะทำทั้งหมด2ชั้นนะคะ ชั้นที่1เสร็จแล้วก็มาทำชั้นที่2ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตอนนี้ชั้นที่2ของเราก็จะเสร็จแล้วนะคะ หลังจากชั้นที่2เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ให้ท่านเห็นตรงกลางจะเป็นว่างแบบนี้ เราก็หาดอกไม้มาตกแต่งค่ะ แล้วแต่ใครจะมีดอกอะไร วันนี้เรานำดอกดาวเรืองมาตกแต่ง ทำไมถึงใช้ดอกดาวเรือง เพราะว่าบางคนนะคะ ถือเคล็ดถือโชคลาภ คำว่าดาวเรืองคือความเจริญรุ่งเรืองนะคะ การลอยกระทงก็คือการนำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ทิ้งไปกับแม่น้ำหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆในชีวิตให้ลอยไปกับแม่น้ำ แล้วเราก็รับแต่สิ่งดีๆกลับเข้ามาให้กับตัวเอง นี่คือเทคนิคการใช้ดอกดาวเรืองนะคะ หรือบางคนก็อาจจะใช้ดอกบานไม่รู้โรยก็ได้ ตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จแล้ว ใครยังไม่มีแบบกระทงในใจ หรือหาแบบกระทงไม่ได้แบบของเรานี้สวยมากค่ะ